ช่องทางการขายที่ มี telesale ล้วนๆเนี่ยยากคือจับคือมันภาพมันชัดเจนว่าสวัสดีครับผมโทรมาขายของ เริ่มต้นยังไงดี โอเค คำว่าเริ่มต้นยังไงดีเนี่ยผมอาจจะถอยกลับไปที่เรื่องของตัวการคัดเลือกคนเนาะ ผมเอาคร่าวๆ 2-3 อย่างเนาะผมว่าอย่าพยายามเลือกคนที่มี background telesale มาก่อน โอเคนะครับมี background telesale มาก่อนแต่ไม่จำเป็นต้องขายอาหารเสริม ถ้ายิ่งไม่เคยขายอาหารเสริมมาก่อนยิ่งดีเดี๋ยวผมจะบอกทีเพราะอะไรเพราะหลักๆคร่าวๆคือถ้าเราได้คนชุดความคิดแบบเดิมๆมาบางทีเขาจะมีแบบชุดความคิดที่แบบบล็อกอะ แต่ถ้าสมมติได้คนที่เป็น background telesale มา เคยขายอย่างอื่นมาก่อนเขาจะเข้าใจดีว่างาน telesale คือต้องโทรขายโทรขายโทรขายในอันดับแรกเนาะ อันดับที่2เนี่ยคือผมว่าอยากจะให้เน้นปูพื้นเรื่องของการ training ของเราก่อนซึ่งการ training ของเราเนี่ยจะต้องมีทั้งในแง่ของตัว product training แล้วก็ตัว soft skill นะในการโทรไปคุยกับทางลูกค้าคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็อันที่3เนี่ยผมอยากจะให้เน้นเกี่ยวเรื่องของพวกตัว KPI คือพูดตามความเป็นจริงเนี่ยคือเราต้องวัดที่เชิงปริมาณก่อนแต่ไม่ใช่หมายความว่าเอาถึกโทรให้เยอะอย่างเดียวแต่ต้องมีการแบบทำในแง่ของตัวเชิงปริมาณเช่นถ้า telesale มืออาชีพเนาะบางคนโทรวันหนึ่ง 80-90 สายนะ โอเคนะครับถ้าเราไม่ได้ background ที่เป็นแบบ telesale มืออาชีพมาปั๊บเขาจะเริ่มต่อรองพี่ทัศน์ผมโทร20 เจ้ามันก็หมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงนี่คือเราต้องเอา เล่นกับเกมตัวเลขในระดับหนึ่ง นะแต่กลุ่มลูกค้าที่โทรเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะมีวิธีการโทรที่แตกต่างกันลูกค้าใหม่กิ๊กเลยโทรยังไงลูกค้าที่เคยซื้อเรามาแล้วต้องโทรแบบไหน ลูกค้าที่ต้องการซื้อแล้วแล้วขายเพิ่มทำยังไงเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมโน้ตไว้เนาะ3อันที่ผมนึกออกเร็วๆตอนนี้และเป็นการเริ่มต้น นะครับ คือ1เรื่องการ recruit เนาะ คนที่มี background telesale เนาะ นะครับ เรื่องที่2เรื่องของตัว training คืออย่าเป็นลักษณะที่มาถึงปั๊บโยนโทรศัพท์ให้เครื่องนึงก็ถีบลงน้ำเลยอันนี้อันตราย นะครับจะต้องพยายามเน้นเรื่องของตัว training ก่อนนะครับเน้นเรื่องตัว training ก่อนนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือพยายามวางแผนเรื่อง KPI ให้ชัดเจน เช่นมีการระบุชัดเจนว่าต่อวันต้องโทรเท่าไหร่ ลูกค้าเก่าต้องโทรกี่สาย ลูกค้าใหม่ต้องโทรกี่สาย Database ลูกค้าใหม่เอามาจากไหนอะไรยังไงโอเคนะครับลักษณะนี้มันทำให้โครงเนื้องานเนี่ยมันชัดเจนมากกว่าเดิม นะครับเอาคร่าวๆ3อย่างนี้ก่อน โอเค